กระทรวงพาณิชย์ติดตามสถานการณ์ราคาสินค้าโดยเฉพาะผักนะครับที่ตอนนี้ก็ปรับตัวสูงขึ้นจากปัญหาสภาพอากาศและการขนส่ง โดยเฉพาะมะนาวครับมีการออกมาตรการเชื่อมโยงผลผลิตจากแหล่งปลูกมาจำหน่ายยังตลาดกลางและรถโมบายเพื่อที่จะบรรเทาผลกระทบต่อผู้บริโภคครับ ร้อยตรีจักรายอดมณีรองอธิบดีกรมการค้าภายในเปิดเผยสถานการณ์ราคาสินค้าอย่างข้าวเปลือกยังดีขึ้นต่อเนื่องนะครับข้าวเปลือกหอมมะลิข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่และข้าวเปลือกเหนียวราคาทรงตัวแต่ว่าสูงกว่าปีที่แล้ว ราคาข้าวเปลือกหอมมะลิตอนนี้อยู่ที่ตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบ นะครับข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย ข้าวเปลือกเหนียวตันละ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาท ส่วนข้าวเปลือกเจ้าราคาลดลงมาอยู่ที่ตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท มีเพียงข้าวเปลือกปทุมธานีราคาปรับขึ้นมาเล็กน้อยอยู่ที่ตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ราคามันสำปะหลังนะครับลดลงเล็กน้อยอยู่ที่กิโลกรัมละ สามบาทสี่สิบ สตางค์แต่ว่ายังดีใกล้เคียงกับปีที่แล้ว ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ทรงตัวที่กิโลกรัมละ เก้าบาทห้าสิบห้า สตางค์เช่นเดียวกับผลปาล์มนะครับทรงตัวที่กิโลกรัมละ ห้าบาทเจ็ดสิบ ส่วนราคาอาหารสดนะครับหมูเนื้อแดงราคาลดลงเล็กน้อยนะครับอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม บาท เนื้อไก่นะครับน่องติดสะโพกลดลงอยู่ที่กิโลกรัมละ แปดสิบ บาท เนื้อน่องปรับขึ้นเล็กน้อย แปดสิบสาม บาท สะโพกกิโลกรัมละ แปดสิบเจ็ด บาทและเนื้ออกไก่นะครับกิโลกรัมละ เจ็ดสิบเก้า บาท ขณะที่ไข่ไก่เบอร์สามเฉลี่ยฟองละ สามบาทเจ็ดสิบสาม สตางค์ลดลงจากสัปดาห์ที่แล้วที่ สามบาทเจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ครับ ไปที่สินค้าประมงกันบ้างนะครับส่วนใหญ่ทรงตัวใกล้เคียงกับสัปดาห์ที่แล้วทั้งหมดปลานิลอยู่ที่กิโลกรัมละ เจ็ดสิบสี่ บาทปลาทับทิม หนึ่งร้อยสี่ บาทและกุ้งขาวขนาด เจ็ดสิบ ตัว หนึ่ง กิโลกรัมอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก บาทครับ ราคาผักนะครับแม้จะอยู่ในช่วงหน้าร้อนแต่ว่าผักหลายชนิดราคาลดลงนะครับทั้งคะน้ากิโลกรัมละ สามสิบสาม บาทถั่วฝักยาว สี่สิบสาม บาทกวางตุ้ง ยี่สิบเก้า บาทต้นหอม เจ็ดสิบสอง บาทผักชี แปดสิบเอ็ด บาทและพริกจินดาอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด บาท ส่วนผักที่ราคาปรับขึ้นนะครับก็มีทั้งกะหล่ำปลีนะครับ ยี่สิบห้า บาทผักกาดขาวกิโลกรัมละ สามสิบสาม บาทผักบุ้งจีนอยู่ที่กิโลกรัมละ สามสิบสาม บาทและมะนาวลูกละ สี่บาทแปดสิบ สตางค์ จากสัปดาห์ที่แล้วลูกละ สี่บาทห้าสิบเจ็ด นะครับ กรมการค้าภายในประเมินว่าบางช่วงของหน้าร้อนปีนี้มีฝนตกนะครับทำให้ผักบางชนิดผลผลิตออกน้อยลงหรืออาจจะเน่าเสียระหว่างการขนส่งทำให้ราคาปรับตัวสูงขึ้น กรมการค้าภายในตอนนี้ติดตามสถานการณ์นะครับเพื่อให้ราคาอยู่ในระดับที่เหมาะสม อย่างเช่นมะนาวมีการเชื่อมโยงผลผลิตจากแหล่งปลูกมาจำหน่ายยังตลาดกลางและรถโมบายจำหน่ายลูกละ สาม บาทและส่งเสริมการบริโภคมะนาวผงครับ